พูดถึงวันนี้นะอ่ะวันนี้นะครับ สามแผงนะครับขนานสามแผงนะครับโดยใช้ตัวนี้นะ นี่นะครับตัวก้างปลาตัวนี้นะ นี่นะครับผม นี่นะ สามแผงนะครับโดยจะใช้ตัวนี้ มาอีกสักคลิปนะครับผมกับตอนที่สามนะครับกับตัว buck converter ตัวนี้นะครับผม buck converter ตัวน้อยๆตัวนี้นะ นะครับผม รายละเอียดยังไงนะครับลองกลับไปดูตอนที่สองตอนที่หนึ่งได้นะครับผมเพราะว่า คลิปนี้นะครับผมทำมาเป็น อี พี ที่สามแล้วตอนที่สามแล้วนะครับผมอ่ะวันนี้นะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะเหมือนเดิมครับ ผมจะตั้งทุกอย่างไว้เหมือนเดิมนะครับตัวนี้คือจะตั้งไว้แค่ยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้าโวลต์นะเพราะว่าถ้าตั้งไปห้าสิบโวลต์นะครับตัดนะครับ charger ตัดนะนะครับผมไม่ทราบว่าตัวไหนมันตัดนะเพราะว่าคลิปที่สองนะครับที่ผมทำนะครับผมลองตั้งขึ้นไปปรับโวลต์ลอยขึ้นไปนะครับโดยใช้มิเตอร์เป็นตัวจับนะครับ ประมาณสักเอ่อ ห้าสิบ ห้าสิบโวลต์นะผมตั้งนะครับปรากฏว่า ตัดนะครับ charger น่าจะตัดนะอาจจะไม่ใช่ตัว เอ่อ buck boost แต่ buck converter ตัดนะอาจจะเป็นตัวตัวนี้ตัดนะครับเพราะว่า โวลต์มันน่าจะเยอะเกินไปนะครับผมเนาะมันน่าจะเกินสัก ห้าสิบกว่านะครับผม ห้าสิบจุดหนึ่งจุดสอง นะครับตัวนี้นะตัดเลยนะครับผมเนาะมีระบบ protect ด้วยนะครับผมเนาะ โอเคเลยนะครับผมเนาะอ่ะวันนี้นะครับพูดถึงวันนี้นะอ่ะวันนี้นะครับ สามแผงนะครับขนานสามแผงนะครับโดยใช้ตัวนี้นะ นี่นะครับตัวก้างปลาตัวนี้นะ นี่นะครับผม นี่นะ สามแผงนะครับโดยจะใช้ตัวนี้นะสามออกหนึ่งนะครับวันนี้นะ สามออกหนึ่งนะครับตัวนี้นะเขาเรียกว่าตัวขนานนะครับนี่นะครับ เขาเรียกก้างปลาอะไรหรือเปล่าก็สุดแล้วแต่เลยนะครับผมเนาะนี่นะครับสามออกหนึ่งนะนี่นะครับผมจะขนานสามแผงนะวันนี้สามแผงนะครับสามแผงลองดูนะอ่ะมาดูกันนะครับว่า ทั้งแรงดันทั้งกระแสนะครับมันจะได้เท่าไหร่นะเพราะว่าคลิปที่แล้วนะครับขนาน ขนานไปสองแผงนะครับแรงดันก็ได้เพิ่มอยู่นะนะครับกระแสแต่เท่าเดิมนะมันกลับกันนะครับผมเนาะอ่าวันนี้สามแผงครับ มาดูกันเลยครับผมอ่าโอเคครับมาสามแผงครับนี่นะครับผมสามแผง ต่อแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะฮะ สามแผงรวมอย่างนี้เลยนะมันจะมีตัว นี่นะครับ ตัว จับขั้วบวกมาจุ่มกันเลยนะครับสามเส้นนะครับ มารวมกันเลยแล้วก็เสียบเข้าไปเลยนะครับเสียบอันนี้ก็จะเป็นขั้วบวกอันนี้ก็จะเป็นขั้วลบนะครับ จับสามตัวมาจุ่มกันเลยนะครับแล้วก็เสียบเสียบเข้าไปเลยนะ นะครับเสียบบล็อกใครบล็อกมันมันจะมีอยู่นะครับเนาะถ้าตัวไหนที่มันเสียบไม่ลงก็คือไม่ใช่หัวของมันนะ นะครับผมก็ วิธีนี้คือวิธีขนานแบบ สามแผงนะครับผมสามแผงอะมอฟัสนะต้องใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยนะครับผมนี่นะตัวสามแง่งตัวนี้นะครับผมเนาะเอาไว้คอยขนานสามแผงนะสี่แผงก็มีนะครับตัวสามแง่งนะก็ลองหาซื้อกันมาใช้งานกันได้นะครับเราไม่ต้องไปบัตรกงบัตรกีอะไรนะมาถึงก็เสียบเสียบเสียบเลยนะครับมันก็จะเป็นแง่งอย่างนี้นะนะครับมันก็จะเป็นสามออกหนึ่งอย่างนี้นะครับผมเนาะ นี่นะครับ มันก็จะออกฝั่งละคู่นะครับบวกลบนี่นะครับ นะ อ่านะครับเสียบให้แน่นนะเสียบให้แน่นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูที่โต๊ะกันครับผม มาเดี๋ยววัดให้ดูกันครับสามแผงนะ ขนาดนะครับผมอ่ะ ได้เท่าไหร่ สามแผงนะครับ เก้าสิบจุดสองจุดหนึ่ง นะครับนี่คือสามแผงนะ นะครับโวลต์เท่าเดิมนะครับ แต้มเพิ่มนะ การต่อขนานคือโวลต์เท่าเดิมนะครับแรงไอกระแส เพิ่มนะครับผมเนาะ นี่ครับยังได้ เก้าสิบจุดหนึ่ง นะครับ เก้าสิบโวลต์อยู่นะ ก็เวลานี้นะครับก็ สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงสิบนาทีนะครับผมนี่นะครับ เก้าสิบจุดหนึ่ง โวลต์นะครับผมเนาะ อ่านะครับ ตอนนี้นะครับผม ยังไม่ได้ปรับอะไรเลยนะไม่ได้ปรับอะไรขึ้นเลยนะครับผมเนาะ อ่ะเดี๋ยวจะลองสับคันเอาดูนะครับผมไอ้คันเอาหลังเต่าดูนะครับ แล้วก็จะลองมาวัดดูนะครับผมว่า แรงดันนะครับมันเท่าไหร่นะ นะครับแรงดันจากแผงนะ อ่ะ เดี๋ยวผมขอถอดตัว โหลดออกก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะมีปัญหาอีกนะครับผม อ่ะแล้วจะมาวัดกันดูนะครับว่า เอ่อ ถ้าโวลต์ลอยนี่มันเท่าไหร่นะมันยังอยู่ที่เดิมไหมนะครับยี่สิบห้าโวลต์ไหมนะครับ อ่ะจากตอนที่หนึ่งตอนที่สองนะครับผมเนาะ อ่ะ ครับ อ่ะเอานี้ออกก่อนนะ อ่ะนะครับผม เนาะอ่ะ ทีนี้นะครับอ่า มา เดี๋ยวเอา เอ่อคัทเอาท์ขึ้นนะครับผมอ่าเปิดแล้วนะ อ่ะ มา ลองวัดดูนะครับว่ามันยังจะเหลือเอ่อยี่สิบห้าโวลต์จริงไหมนะครับผม อ่ายี่สิบห้านะครับเหลือยี่สิบห้าจริงด้วยนะครับ ยี่สิบห้าจุดห้า ยี่สิบห้าจุดสี่ นะ ประมาณนี้นะครับที่ผมตั้งไว้มันก็ไม่ได้เคลื่อนอะไรนะก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ยี่สิบห้าจุดห้า ยี่สิบห้าจุดสี่ นะ นะครับผมอันนี้คือโวลต์ลอยนะที่ผมตั้งไว้นะครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะลองปรับขึ้นให้มันเป็น สักสามสิบแล้วกันเนาะอ่ะลองดูนะครับว่า charger มันจะตัดไหมนะครับผมจะปรับขึ้นสามสิบนะ ดูที่หน้าจอด้วยนะครับผม อืมสามสิบนะครับ นะมืดแล้วนะครับไม่ขึ้นแล้วนะ เอ่อ ฟ้าปิดแล้วนะครับผม อ่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ สามสิบจุดเจ็ด นะ อ่าผมจะปรับขึ้นนะครับดูนะครับว่าเอ่อ charger มันจะตัดอีกไหมนะอ่าตอนนี้คือผมตั้งโวลต์ลอยไว้ที่สามสิบนะ อ่าต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะต่อสายตัว charger เข้าไปนะครับต่อโหลดนะ อ่าปิดก่อนนะครับ มานะครับผม เนาะตอนนี้คือผมต่อสามแผงนะสามแผงนะครับเนาะต่อ โหลด เข้า charger เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับโหลดนี่นะครับเป็น charger นะตัวเดิมนะครับตั้งเหมือนปกติทุกอย่างเลยกับ ตอนที่หนึ่งตอนที่สองและมาตอนที่สาม สามแผงนะครับผมเนาะ อ่ะโอเคครับเดี๋ยว สับเกอร์ขึ้นนะ อ่า มาเท่าไหร่ครับผม สิบสองจุดเจ็ด สิบสาม นะครับเฮ้ยแอมเพิ่มนะครับผมนิ่งเลยนะครับ สองจุดห้า สองจุดห้า สองจุดหก นะครับแอมนี่นะครับผม นี่นะ สองจุดห้าเจ็ด นี่นะครับประมาณนี้นะครับ แอมได้เพิ่มนะนะครับผมตามทฤษฎีเป๊ะเลยนะครับผม ขนาดสามแผงนะครับแอมก็ต้องได้เพิ่มนะครับจริงๆนะครับผมเนาะได้สองนะครับ สองจุดห้า นะครับผมเนาะ ตอนนี้คือผมตั้งไว้สามสิบโวลต์นะครับเป็นโวลต์ที่โวลต์ลอยนะที่ผมตั้งไว้ตอนแรกเลยนะ charger ไม่ตัดนะครับผมได้ สิบสามจุดสอง โวลต์นะ แต่ถ้าปรับขึ้น สี่สิบ โวลต์นี่ผมไม่ทราบว่ามันจะตัดหรือเปล่านะแต่ตั้งไว้ประมาณนี้ดีกว่านะครับสามสิบ โวลต์นะนะครับผมก็ กำลังชาร์จเข้าเลยนะครับนี่ครับสังเกตนะครับนี่ครับ ลูกศรกำลังชาร์จเข้านะครับผมเนาะ นะครับผมอันนี้คือ ผมปรับแค่ตัวโวลต์ตัวนี้ขึ้นนะครับเป็นสามสิบนะครับเป็นสามสิบโวลต์นะตัว buck เอ่อ buck converter ตัวนี้นะครับปรับขึ้นนะตอนนี้คือต่อสามแผงนะสามแผงต่อแบบขนานนะครับผมเนาะ ถ้าเพื่อนๆนะครับก็ติดขัดประการใดก็คอมเมนต์มาได้นะ นะครับผมพร้อมที่จะตอบนะถ้าตอนไหนนะครับคลิปไหนเกี่ยวกับ buck converter มันไม่ยังไม่ครอบคลุมนะครับยังไม่ครอบคลุมยังมีข้อข้องใจอยู่นะครับ เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์มานะครับ <coughs> อยากให้ผมมาทำใหม่นะครับหรือกลับมาทำตัวไหนใหม่นะครับอยากจะให้ผมต่อกับ charger ตัวไหนนะครับ ก็ คอมเมนต์มานะครับเพราะผมมี charger เยอะนะครับมีประมาณ ห้าหก ตัวนะครับผมเนาะแต่วันนี้นะครับผมเลือกเลือกใช้ตัวสีดำนะเป็น ซี เอ็ม หกสิบ ยี่สิบสี่ นะครับเป็นนี้นะ ซี เอ็ม หกสิบ ยี่สิบสี่ แซด นะครับตัวนี้เลยนะนะครับผมเนาะ นะครับก็นะครับ ครับกระแสก็ได้ สองจุดแปด ประมาณเกือบสามโวลต์นะครับผมเกือบสามแอมป์นะ สองจุดเจ็ด สองจุดแปด นะครับ แล้วแต่แดดนะครับแดดออกนะครับบางทีก็แดดร่ม บางแคบางทีก็แดดจ้านะครับประมาณนี้เลยนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะอ่ะ เดี๋ยวเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวผมวัดให้ดูดีกว่าเนาะวัดแรงดันดีกว่านะครับ วัดแรงดันมาจากแผงเท่าไหร่นะครับผม อ่าดูนะครับว่ามันจะเก้าสิบเหมือนเดิมไหมนะอ่า นะครับเก้าสิบไหมอ่าเก้าสิบนะครับ เก้าสิบจุดสี่จุดห้า นะครับ ดูที่จอตัวนี้นะครับนี่ครับ นี่นะอันนี้คือแรงดันขาเข้านะครับ แรงดันมาจาก พี วี นะ นะครับ เก้าสิบจุดสาม นะนิ่งเลยนะครับผมเนาะ อ่าขาออกไม่รู้มันจะนิ่งป่ะนะอ่าลองดูนะครับขาออก <coughs> อ่านะครับขาออกไม่เท่าไหร่ ไม่นิ่งนะครับเออสิบสามนะครับได้อยู่นะครับ สิบสามจุดห้าสาม นะครับได้อยู่นะ สิบสามจุดห้าสาม ห้าสี่ นะครับได้อยู่ครับนิ่งอันนี้นิ่งนะ นิ่งเลยนะครับ สิบสามจุดห้าสี่ นี่นะครับ <coughs> แต่ในหน้าจอนะครับก็สวิงขึ้นสวิงลงนะ สิบสามจุดห้าจุดสาม ได้อยู่นะครับในหน้าจอ นะครับประมาณนี้นะครับนี่นะครับ สิบสามจุดสี่จุดห้า นะครับเท่ากันเลยนะครับ ต่อสามแผงแล้วรู้สึกไฟจะนิ่งกว่านะครับเพื่อนนะ นิ่งนิ่งเลยนะครับผมเนาะ นะครับนี่นะครับ สิบสามจุดสี่จุดห้า นะครับผมเนาะ ตัวเลขไม่ค่อยแกว่งเท่าไหร่นะอ่ะเดี๋ยวผมจะ <coughs> วัดที่ตัวนี้แล้วกันนะ จะได้เท่าไหร่นะครับ อ่า สิบสามจุดห้า นะครับอ๋ออาจจะเป็นไปได้นะครับผม อาจจะคีบไม่แน่นอาจจะ จิ้มไม่แน่นนะครับ สิบสามจุดห้า นะครับที่เลขมันแกว่งๆนะครับตอนที่หนึ่งตอนที่สองนะครับ ผมจิ้มไม่ เอ่อไม่มั่นคงไม่แน่นนะครับผมจิ้มไม่แน่นนะจิ้มพอลอยๆนะครับมันก็เลยตัวเลขมันก็เลยวิ่งขึ้นวิ่งลงนะอันนี้คือจิ้มแน่นเลยนะ นะครับเหมือนกันเลยนะครับตัวเลขไม่สวิงขึ้นสวิงลงนะ สิบสามจุดห้า นะครับประมาณนี้ห้าหกประมาณนี้นะครับผมอ่าลงแบตเท่าไหร่ครับ อ่า อ่าลงแบตเท่าไหร่เดี๋ยวจะจิ้มให้แน่นๆเลยนะครับ อ่า สิบสามจุดห้าศูนย์ นะครับลงแบตนะครับผม แรงดันลงแบตนะคลิปนี้น่าจะชัดเจนกว่าคลิปตอนที่หนึ่งตอนที่สองนะครับ ตัวเลขที่ผมเข้าใจผิดมาตลอดนึกว่ามันเป็นอะไรนะครับ ที่แท้นะครับผมกดไม่แน่นนะครับผมผมย้ำนะครับตัวเวลาเข็มตัวเข็มสองตัวนี้นะ อย่าไปกดแค่ลอยๆนะครับกดแค่เบาๆนี่ครับมันก็ตัวเลขมันก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลงนะต้องกดให้มันแน่นๆหน่อยนะครับผมเนาะกดตัวเข็มตรงมิเตอร์นะครับผมเนาะมันก็จะนิ่งเลยนะครับ นี่นะครับผม นี่นะนิ่งเลยนะครับตัวเลขนะ ครับผม เนาะสรุปเลยนะครับผมคลิปที่สามนะสรุปได้เลยนะครับตัวนี้นะ กับ buck converter ตัวนี้นะครับใช้งานได้ปกตินะครับใช้งานได้เลยนะครับ นี่นะครับผมเนาะ แอมก็ออกเยอะนะสามโอ้ได้สามแอมกว่าๆเลยนะครับผมนี่นะครับ สามนี่นะครับแดดแดดกับแดดก็เริ่มออกแล้วนะ สองจุดเก้านะครับ สองจุดเก้าหก สามแอมเลยนะครับผมได้สามแอมเลยนะนี่นะครับ นี่นะครับผมอันนี้คือ ใช้แคมมิเตอร์คีบนะครับผมนี่นะ นะครับผม อันนี้คือ ตั้งทุกอย่างเหมือนเดิมทุกอย่างนะเพียงแต่ว่าผมปรับโวลต์ตัวนี้ขึ้นนะครับเป็นสามสิบโวลต์นะ ก็ได้ประมาณนี้นะครับผมเนาะ ผมเน้นย้ำนะคลิปตอนที่หนึ่งตอนที่สองนะครับผม ที่ตัวเลข ตัวเลขจากแคมมิเตอร์นะครับผมจากมัลติมิเตอร์นะที่มันวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับเป็นเพราะว่าผมนะครับเวลาผมวัดเนี่ยผมอาจจะกดไม่แน่นนะผมอาจจะกดที่พอร์ตไม่แน่นนะครับผมอย่างขั้วบวกขั้วลบเนี่ยผมกดแค่ลอยๆนะแค่ให้หน้าสัมผัสมันถึงกันนะครับแต่ธรรมดาตามหลักการแล้วมันต้องกดให้แน่นนะตัวเลขมันถึงจะนิ่งนะครับผมเนี่ยครับ นี่นะอ่านิ่งเลยนะครับตัวเลขนิ่งเลยนะ เห็นไหมครับ ถ้ากดลอยๆเนี่ยนะครับกดเบาๆเนี่ยตัวเลขมันไม่นิ่งนะ นะครับเราต้องกด แรงนิดนึงนะครับผมให้เข็มมันจิ้มลง นะครับให้หน้าสัมผัสมันตัวเข็มนะครับมันจิ้มกับตัวขั้วบวกขั้วลบให้แน่นๆนะครับผมเนาะอ่ะ โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ตาหนุ่มด้วยนะก็สรุปนะครับตัวนี้ก็ใช้งานได้ ใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับผมตัวนี้นะประหยัดงบไปอีกเยอะเลยนะครับแผงเดียวก็ได้นะ แผงเดียวนะครับแผงเดียวมาต่อ มาต่อกับ ระบบเก่าก็ได้นะมี charger ตัวเก่านะครับตัวถูกตัวแพงนะครับ ถ้ามีถ้าท่านอยากเปลี่ยนนะครับมาเล่นแผงอะมอฟัสนะแผงเดียวนะ นะครับราคาแผงอะมอฟัสอะมอฟัสก็ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับรวมส่งนะ นะครับหรือไม่ก็ถ้าอยู่ในพื้นทงพื้นที่หาได้ก็ ไปรับเองจากฟาร์มนะครับมันก็ถูกนะแผงหนึ่งห้าหกร้อยนะครับผมเนาะ